ไปเตือนภัยกันสำหรับผู้ที่ถือบัตร เอ ที เอ็ม ในรูปแบบของเดบิตการ์ดนะครับ งานนี้เกิดกับผู้เสียหายรายหนึ่งที่เข้าไปใช้บริการตู้ เอ ที เอ็ม ในห้างดังย่านท่าพระนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาเองนั้นลืมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้แล้วก็โดนมือดีนั้นฉกเอาบัตร เอ ที เอ็ม ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาไปรูดนะครับ ซื้อเครื่องเพชรก็หมดไปหลายสตางค์ทีเดียว เรื่องนี้ไปเตือนเป็นอุทาหรณ์กัน แล้วก็ต้องระมัดระวังกันสำหรับผู้ที่ถือบัตรประเภทนี้ครับ นี่แหละครับ เหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ได้บันทึกเหตุการณ์วันเกิดเหตุที่คุณสุวิวัฒน์นะครับ รัตนจรัญชัย คนนี้แหละครับ สวมเสื้อสีเขียวที่ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเจ้าของบัตร หลังจากทำธุรกรรมกับตู้ เอ ที เอ็ม ในห้างดังย่านท่าพระแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ คุณสิริวัฒน์เนี่ยดึงใบสลิปออกมาอย่างเดียว แล้วก็กำลังจะแจ้งเพื่อนว่าได้โอนเงินไปแล้ว แต่ลืมหยิบบัตร เอ ที เอ็ม ของตัวเองเนี่ยออกจากตู้มา นี่แหละครับ ดูต่อเลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เข้าแทนที่เลยนะครับ ทำธุรกรรมต่อกับตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็มีการชำเลืองไปมองคุณสุวิวัฒน์นะครับ อยู่ตลอดเวลา เห็นว่าไปแล้วแน่นอนไม่ย้อนกลับมา ก็ฉวยโอกาสหยิบบัตร เอ ที เอ็ม นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้ก็นำไปรูดซื้อของนะครับ ห่างกันไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ ในห้างเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องเพชรนะครับ ก็หมดไปเกือบเกือบ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลา หกโมงเย็นนะครับ นี่ก็ปาเข้าไปเกือบเกือบสามเดือนแล้วนะครับ ทางด้านผู้เสียหายเนี่ยได้ไปแจ้งความไว้ที่สน.บุคโลนะฮะ เพื่อจะให้ติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้นะครับ หลักฐานทุกอย่างนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณสุวิวัฒน์เนี่ยเขาเป็นคนหาข้อมูลมาทั้งหมดเอง เพื่อเอาไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อจะได้เร่งติดตามจับตัวคนร้ายนะครับ ตอนนี้ก็เกือบสามเดือนแล้วยังไม่คืบหน้า มีหลักฐานอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ จนทำให้ผู้เสียหายรายนี้เนี่ยแกะรอยไปจนได้เบอร์โทรศัพท์ของผู้ต้องหารายนี้นะครับ แล้วก็มีการโทรคุยกันเจรจาตกลงกัน หวังว่าจะได้เงินก้อนนี้คืน ลองไปฟังคลิปสนทนาคลิปนี้ครับ
คุณเอาของผมไป แล้วคุณคุณไปทำคุณไปกระทำคุณไปอะไรก็ตาม คุณลองคิดดิคุณเอาไปเป็นก้อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อืม ใช่ใช่ไหมนั่นแหละ
ค่อยเอา
ผมถึงบอกว่าคุณต้องคุณต้องนึกนิดนึง
ค่ะค่ะ แล้ว แล้วจะให้ก้อยหามาให้ได้เลยสองสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเลยเหรอคะ
คือจริงๆอ่ะผมบอกคุณแล้ว ผมอ่ะมีทั้งค่านะค่าเสียหายแล้วมีค่าเสียเวลาของผมด้วยนะทำงานของผมอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เออแต่จริงๆทางทางนู้นทางนี้ก็ก็ผมไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ถึงบอกว่าเวลาเนี่ยคุณพูดก็พูดให้มันตรงประเด็น
การเจรจานะครับระหว่างคุณสุวิวัฒน์นะครับกับผู้ต้องหารายนี้ปรากฏว่าไม่เป็นผลสำเร็จนะครับทางคุณสุวิวัฒน์เนี่ยบอกว่าก็ได้พูดตัดพ้อนะครับไปถึงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับบอกว่าการใช้กฎหมายเป็นฉบับเดียวกันหรือไม่นะฮะหรือว่าต้องให้ผู้เสียหายนี้เป็นดาราหรือว่าคนมีชื่อเสียงจึงจะทำงานให้หรือถ้าเป็นตาสีตาสาเนี่ยจะทำอย่างไร นะฮะเพราะว่าสามเกือบสามเดือนเต็มๆนะฮะไม่มีความคืบหน้าของคดีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย มีการตรวจสอบไปนะครับปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ออกหมายจับนะครับผู้ต้องหารายนี้แล้วที่อยู่ในคลิปภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ ไปกันที่ข่าวที่มีการแชร์กันในเน็ตแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมามากมายเลยนะครับเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมแล้วก็เกิดเสียชีวิตขึ้นนะฮะในคลินิกแห่งหนึ่งนะครับวันนี้ล่าสุดนะครับสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการได้ลงตรวจสอบคลินิกแห่งนี้แล้วครับ นี่นะครับเหตุการณ์นี้จากกรณีที่เป็นข่าวคึกโครมอยู่ในขณะนี้นะครับเรื่องที่นางสาวเมธยามาวงนะครับอายุสามสิบปีหรือว่าน้องหญิงหรือน้องเฟิร์นพริตตี้สาวชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เข้ามาทำการผ่าตัดเหลาคางหรือว่าวีไลน์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาที่คลินิกปากน้ำศัลยกรรมตกแต่งหรือว่าหมอจุฑานะครับตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับแล้วก็เกิดอาการแพ้ยาสลบจนทำให้เสียชีวิตในระหว่างการผ่าตัดหลังเกิดเหตุนะครับแพทย์ได้มีการตกลงกับทางญาติของผู้เสียชีวิตโดยมอบเงินให้ก้อนหนึ่งและก็ให้นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแต่หลังจากมีการแชร์ภาพกันในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็มีการแชร์กันไปมากมายเลยนะฮะทำให้สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำการตรวจสอบคลินิกนี้นะครับแล้วก็ได้พบว่าได้มีการปิดกิจการหรือป้ายหน้าร้านออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้รับการเปิดเผยจากนายแพทย์อักษดางรวยอาจินนะครับนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดสมุทรปราการนะครับหลังที่ทราบเรื่องนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปทันทีเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังสถานผู้ประกอบการศัลยกรรมตกแต่งความงามทุกแห่งว่าก่อนดำเนินการใดๆจะต้องมีการสอบถามผู้มาใช้บริการทุกครั้งในเรื่องการแพ้ยาอะไรหรือไม่อย่างไรรวมถึงเรื่องประวัติและก็โรคประจำตัวของผู้มาใช้บริการด้วยส่วนในเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คงจะต้องทำการตรวจสอบต่อไปอีกว่านายแพทย์คนนี้นะครับมีใบอนุญาตหรือไม่และก็เป็นผู้ดำเนินการผ่าตัดเองหรือไม่จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับก็จะต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงกันต่อไปครับ ไปติดตามกันต่อนะครับแล้วพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งนะครับวันนี้เราเสนอเป็นตอนที่สามแล้วนะครับคุณปรีชาเพาะพูลจะพาลงพื้นที่ไปที่เกาะแต้วนะครับเกาะแต้วนี่เป็นเกาะหนึ่งนะครับที่ตอนนี้พื้นดินนี่เกือบจะหายไปทั้งหมดแล้วนะครับสาเหตุอะไรถึงได้เกิดแผ่นแบบลักษณะแบบนี้จึงเกิดขึ้นนะครับไปติดตามกับคุณปรีชาเพาะพูลครับ
มันมันกระโซะมันมาลูกใหญ่มาใหญ่มาใหญ่มาอย่างนั้นแหละ มันมาแล้วมันกระโซะมันมาแล้วกระโซะมัน มันนับไม่ถ้วนนั้น <laughs> มันนับไม่ถ้วนอย่างนั้น
สมมติว่านี่แนวแนวแนวกั้นอยู่ใช่ไหมถนนเซาะเข้าไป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 ประชาชนก็ชาวบ้านก็รู้แล้วว่า อีก ครึ่งคืนโดนแน่
ถ้าไม่กันแนวคลื่นนี้ถ้าไม่กัน ตัวนี้นี่เม็ดเรื่องไปเลย เชื่อเม็ดชาวบ้านไม่รู้อยู่ไหน
เมืองสงขลาหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนกันทรายกันคลื่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ปากคลองนาทับของกรมเจ้าท่า แต่สิ่งที่ตามมาอย่างไม่คาดคิด คือผลกระทบที่เป็นวงกว้างตลอดแนวชายฝั่งนาทับและเกาะแต้ว หาดทรายและชายฝั่งถูกกัดเซาะเว้าแหว่งและลุกลามถึงบ้านบ่ออิฐ ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองสงขลา ชุมชนบ้านอิฐ ตำบลเกาะแต้ว จังหวัดสงขลาครับ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่และเป็นอีกหนึ่งชุมชนครับ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเซาะชายฝั่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ บ้านนับ ยี่สิบ หลังครับ ต้องสูญหายไปในทะเลครับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาชาวประมงตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ต้องอพยพหนีปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่ง ทำให้ชาวบ้านต่างต้องย้ายถิ่นฐาน ซึ่งก็ตรงกับชาวประมงรายนี้ ที่พูดถึงความสูญเสียในพื้นที่หมู่แปด เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงมรสุมที่พัดผ่านเข้ามา บ้านเรือนกว่า สิบ หลังคาเรือน ต้องหายไปในท้องทะเลเพียงพริบตา
มันกระซอกมากระซอกมากระซอกมา จนกระทั่งบ้านที่อยู่ เสียหายไปประมาณ แถวนี้จำได้ว่าสาม แถวนู้นสอง เฉพาะจะในโซนนี้อย่างนี้นิดเดียวนี้นี่ ประมาณห้าหลัง แล้วก็มีโรงงานโรงโรงแมงกะพรุนโรงต้มกุ้งอะไรอย่างนี้ มีโรงหนึ่ง หายไปเลยหาย
หายไปสายน้ำเลย
หายไปกับสายน้ำไปเลย
การเลียงหินกลางทะเลตลอดแนวบ้านอิฐตำบลเกาะแต้วของกรมเจ้าท่าทำให้พื้นที่ของชาวบ้านบางส่วนกลับคืนมาช่วงฤดูมรสุมก็เกิดผลกระทบเล็กน้อยแต่ทางตรงกันข้ามทำให้เกิดการสะท้อนของคลื่นที่เปลี่ยนทิศทางทำให้บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงและชายหาดต้องถูกคลื่นกัดเซาะไม่เว้นแต่ละปี
เมื่อเกิดการกัดเซาะชายฝั่งหน่วยราชการโดยเฉพาะกรมเจ้าท่าเนี่ยก็ไปโทษว่าคลื่นกัดเซาะก็จะไปสร้างเขื่อนเพิ่มขึ้นมาอีก ก็เลยกลายมีการสร้างเขื่อนหินกันคลื่นเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นสงขลาปัตตานีนครภาคกลางพัทยามีแต่เขื่อนกันคลื่นหมดตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นวิธีคิดที่ผิด ในต่างประเทศเขาเลิกทำนานแล้ว ในสหรัฐอเมริกานี่ห้ามเลย นะครับเพราะเขารู้ผลของมันแล้วว่ามันไม่มีประโยชน์
พาณิชย์นาวีและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในข้อหาสร้างเขื่อนกันทรายและกันคลื่นบริเวณชายฝั่งโดยมิชอบและต้องทำการฟื้นฟูชายหาดที่พังทลาย นี่คือผลกระทบของชาวบ้านตำบลบ้านอิฐครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเซาะชายฝั่งมาครับนอกจากชุมชนแล้วนะครับต้องบอกว่าวัดก็เป็นสิ่งสำคัญครับและพรุ่งนี้ครับเราจะมาติดตามครับผลกระทบของวัดที่อยู่ติดกับทะเลครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับ
ซีรีส์ทะเลกลืนแผ่นดินนี้นะครับจะมีออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในเวลาเดียวกันนี้ก็ยังมีต่อให้ได้ชมกันต่อไปนะครับมาปิดท้ายกันที่คลิปคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นแถวแถวย่านลาดพร้าวนะครับขณะที่กำลังมีลูกค้ามาใช้บริการซื้อของซื้ออาหารรับประทานอยู่แล้วก็นั่งโดยไม่ทันระมัดระวัง ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยใช้ถนนผิดที่ผิดทางหรือเปล่าแล้วก็ลงมือก่อเหตุไปชมคลิปกันก่อนครับ นี่แหละครับ ชาวเน็ตได้โพสต์มานะฮะวิ่งบนฟุตบาทเลยนะครับแล้วก็กระชากกระเป๋าสตางค์ไปดื้อๆเลยนะครับดูอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับไปนั่งรับประทานอาหาร ลักษณะแบบนี้นะต้องระมัดระวังนะครับเห็นรถจักรยานยนต์มาวิ่งผิดที่ผิดทางนี่ต้อง ระมัดระวังเลยหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับสุดท้ายแล้วไอ้สองคนนี้ก็ลงมือก่อเหตุ นะฮะ รถจักรยานยนต์สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับ เตือนภัยกันกับคลิปนี้ไปปิดท้ายกันที่ฝากเตือนไปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับว่าเวลาที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยอย่ารีบเร่งนะครับมิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ไปชมครับ นี่แหละครับโอ้โห ออกตัวแรงไปนิดนึงนะครับกำลังนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลล่วงทั้งคนดูแลแล้วก็ทั้งผู้ป่วยเลย นะฮะ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ครับทั้งหมดนี้คือเนชั่นระวังภัยช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณโมนายและคุณอุมาพรครับ